ปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมโครงการรณรงค์และสร้างจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม วันพฤหัสบดีที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางวิภาจันทอง ปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมโครงการรณรงค์และสร้างจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมกับสมาคมไทยเนปาลี สมาคมโรงแรมหาดป่าตองชุมชนในเขตเทศบาลเมืองป่าตอง สถานประกอบการ และภาคส่วนต่างๆ ได้ร่วมทำความสะอาดชายหาด ณ บริเวณชายหาดป่าตอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดโมงเช้า ถึง ห้าโมงเย็น เตรียมพร้อมอีกครั้ง รวมพลังไปเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะคะ ถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส ปฏิทินการเลือกตั้งเทศบาล สิบสอง มกราคม ครม.มีมติให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี หนึ่ง กุมภาพันธ์ กกต.ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ วันรับสมัครเลือกตั้ง สิบเก้า กุมภาพันธ์ ประกาศรายชื่อผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี สอง มีนาคม ประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สิบสอง มีนาคม วันสุดท้ายส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน สิบเจ็ด มีนาคม วันสุดท้ายเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบแปด มีนาคม วันเลือกตั้ง ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง สี่ เมษายน แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส การหาเสียงเลือกตั้งเทศบาล ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ วิธีการหาเสียงด้วยเว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย ยูทูบ แอปพลิเคชัน อีเมล เอส เอ็ม เอส หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ต้องแจ้งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบ ก่อนดำเนินการหาเสียง ผู้สมัครพรรคการเมือง หรือผู้ใดสามารถหาเสียงได้ด้วยตนเอง มอบหรือจ้างบุคคล หรือนิติบุคคลดำเนินการแทนได้ ระเบียบกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงข้อ แป ด หาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ถูกต้อง กกต.มีอำนาจสั่งแก้ไข เปลี่ยนแปลง หรือลบข้อมูลและให้เลขากกต.แจ้งคำสั่งให้ผู้สมัครพรรคการเมือง หรือผู้ใดปฏิบัติตามคำสั่งโดยเร็ว ผอ.กกต.จังหวัด รับรายงานหรือพบเห็นการหาเสียงไม่ถูกต้อง ให้รายงานเลขากกต.ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรณีไม่แก้ไข เปลี่ยนแปลง หรือลบข้อมูลภายในเวลาที่กำหนด ให้เลขากกต.แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ หากมีค่าใช้จ่ายให้ผู้สมัครนั้นรับผิดชอบ กกต.อาจนำมาเป็นเหตุดำเนินการสืบสวนหรือไต่สวนได้ บุคคลที่มิได้เป็นผู้สมัครพรรคการเมือง จะหาเสียงให้แก่ผู้สมัคร มีค่าจ้างทำสื่อและค่าตอบแทนในการดำเนินการ รวมกันเกินกว่า ห้าร้อย บาท ให้แจ้งต่อผู้สมัครทราบ ผู้สมัครแจ้งให้ผอ.กกต.จังหวัดทราบ กรณีผู้สมัครยินยอมหรือไม่คัดค้าน ให้นับรวมเป็นรายการใช้จ่ายของผู้สมัครผู้นั้น ผู้สมัครต้องคิดคำนวณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง และยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันเลือกตั้ง ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส การปิดประกาศหาเสียงเลือกตั้ง และแผ่นป้ายหาเสียงเลือกตั้ง ผู้สมัครจัดทำประกาศหรือแผ่นป้ายหาเสียงได้ตามจำนวนที่กฎหมายกำหนด และปิดประกาศหรือติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง ได้เฉพาะสถานที่ที่กกต.ท้องถิ่นประกาศกำหนด ประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง ต้องมีขนาดความกว้างไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร และความยาวไม่เกิน สี่สิบสอง เซนติเมตร แผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง ต้องมีขนาดกว้างไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร และยาวไม่เกิน สองร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร สามารถระบุชื่อ รูปถ่าย หมายเลขประจำตัวของผู้สมัคร ชื่อของพรรคการเมือง สัญลักษณ์ของพรรคการเมือง สัญลักษณ์ นโยบายของผู้สมัคร คติพจน์ คำขวัญ ข้อมูลประวัติเฉพาะที่เกี่ยวกับตัวผู้สมัคร พร้อมระบุชื่อตัว ชื่อสกุล ที่อยู่ของผู้ว่าจ้าง ผู้ผลิต จำนวน และวันเดือนปีที่ผลิตไว้บริเวณที่เห็นได้ชัดเจน ของประกาศเกี่ยวกับการหาเสียง และแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง กรณีผู้สมัครปิดประกาศหรือติดแผ่นป้ายไม่ถูกต้อง ให้หัวหน้าหน่วยงาน หัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่น เจ้าพนักงานท้องถิ่น ที่มีอำนาจสั่งผู้สมัครให้แก้ไขให้ถูกต้อง ภายในเวลาที่กำหนด หากไม่ดำเนินการแก้ไขภายในเวลาที่กำหนด ผู้มีอำนาจสามารถรื้อถอน ทำลาย ปลดออก ปกปิด หรือลบข้อความ ภาพ หรือรูปรอยดังกล่าว หรือสั่งให้หน่วยงานอื่นดำเนินการ โดยให้คิดค่าใช้จ่ายกับผู้สมัครนั้น ผู้ช่วยหาเสียง ให้ผู้สมัครแจ้งรายชื่อ และจำนวนผู้ช่วยหาเสียงให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบ ก่อนดำเนินการ หากไม่แจ้ง จะใช้ผู้ช่วยหาเสียงไม่ได้ ผู้สมัครสามารถจัดหาเสื้อผ้า สิ่งของ เลี้ยงอาหารหรือเครื่องดื่ม และต้องจ่ายค่าจ้างแรงงานให้แก่ผู้ช่วยหาเสียง ตามอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ สามารถแจ้งเปลี่ยนตัวผู้ช่วยหาเสียงได้ไม่เกิน สาม ครั้ง ครั้งละไม่เกิน หนึ่งในสาม ของจำนวนผู้ช่วยหาเสียง หากมีบุคคลที่ไม่ใช่ผู้ช่วยหาเสียง แต่เข้าช่วยเหลือหาเสียง ให้ผู้สมัครแจ้งเหตุการณ์ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบโดยเร็ว ลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งเทศบาล ห้ามผู้สมัครดำเนินการหรือยินยอมให้พรรคการเมือง หรือผู้ใดดำเนินการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง ระเบียบกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงข้อ ยี่สิบสอง ห้ามผู้สมัครดำเนินการหรือยินยอมให้พรรคการเมือง หรือผู้ใดดำเนินการดังนี้ ระเบียบกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงข้อ ยี่สิบสาม และฉบับที่สอง ข้อที่ ยี่สิบสามทับหนึ่ง และ ยี่สิบสามทับสอง แจกจ่ายเอกสารเกี่ยวกับการหาเสียงโดยการวางหรือโปรยในที่สาธารณะ แจกจ่ายเอกสารโดยไม่ระบุชื่อ แจกจ่ายเอกสาร วิดีทัศน์โดยไม่ระบุชื่อตัว ชื่อสกุล ที่อยู่ของผู้ว่าจ้าง ผู้ผลิต จำนวนและวันเดือนปีที่ผลิต หาเสียงโดยไม่แจ้งผอ.สำนักงานกกต.จังหวัด ใช้พาหนะต่างๆหาเสียง หรือจัดสถานที่เวทีหาเสียง โดยไม่แจ้งให้ผอ.กกต.จังหวัดทราบ ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงปลุกระดม หรือก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในพื้นที่ ช่วยเหลือเงินทรัพย์สินต่างๆ หรือประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินให้แก่ผู้ได้ตามปกติประเพณีต่างๆ นำข้อมูลของพรรคการเมืองมาหาเสียง โดยไม่ได้รับความยินยอม หาเสียงหรือนำชื่อสัญลักษณ์ของพรรคการเมือง คติพจน์ คำขวัญ หรือภาพบุคคล โดยไม่ได้รับความยินยอมจากพรรคการเมืองหรือบุคคลนั้น จงใจไม่ปฏิบัติตาม จงใจไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียง สำรวจความเห็นของประชาชนโดยมีเจตนาไม่สุจริต สำรวจความเห็นของประชาชนโดยมีเจตนาไม่สุจริต มีลักษณะชี้นำเพื่อผลต่อการลงคะแนนเลือก หรือไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน เปิดเผย เผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการออกเสียงลงคะแนน ในระหว่างเวลา เจ็ด วันก่อนวันเลือกตั้ง จนถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนน ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส สำนักงานกกต.จังหวัดภูเก็ต ประชาสัมพันธ์สีบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลจังหวัดภูเก็ตว่าที่ร้อยตรีภาสกร สิริภัคยาภรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ต แจ้งว่าเพื่อให้การเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลจังหวัดภูเก็ต ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ในเขตเทศบาลทั้ง สิบสอง แห่งเป็นไปด้วยความถูกต้อง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้รับบัตรเลือกตั้ง สอง ใบ คือ บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรี สีม่วง ให้ทำเครื่องหมายกากบาท เลือกผู้สมัครในช่องทำเครื่องหมายได้ไม่เกิน หนึ่ง หมายเลข บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล สีชมพู โดยให้ทำเครื่องหมายกากบาท เลือกผู้สมัครในช่องทำเครื่องหมายได้ไม่เกิน หก หมายเลข หากไม่ประสงค์จะเลือกใคร สามารถกากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครใด และหย่อนลงในหีบแต่ละประเภทให้ถูกต้อง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส เตรียมพร้อมก่อนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ด้วยการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วัน ตรวจสอบรายชื่อได้ที่ ที่ว่าการอำเภอ เทศบาล ที่เลือกตั้ง หรือบริเวณใกล้เคียงกับที่เลือกตั้ง ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน ตรวจสอบรายชื่อจากเอกสารที่แจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมายังเจ้าบ้านยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส สายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ เปิดให้บริการตอบคำถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส ติดตามความเคลื่อนไหว อัปเดตกิจกรรมของเทศบาลเมืองป่าตอง ในรายการ Patong Weekly News ทุกวันศุกร์ ทาง Facebook Fanpage ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตอง